เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับควันหลงจากผลการแข่งขันเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมากันก่อนเลย หลังจากทางหงส์แดงลิเวอร์พูลของเราเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดสำหรับการแข่งขันในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ท้ายที่สุดก็เป็นทีมของเราที่สามารถคว้าชัยชนะมาครองได้อย่างงดงามถึง2-0ด้วยกัน จากผลงานของทางอเล็กซิสแม็กอาริสเตอร์และโคดี้กักโปเก็บเพิ่มอีก3คะแนนสำคัญทำให้เราทวงตำแหน่งจ่าฝูงของตารางของถ้วยใบโตยุโรปในฤดูกาลนี้กลับมาได้ จากผลงานการคว้าชัยชนะ 5 นัดรวดตลอดการแข่งขันตั้งแต่ออกสตาร์ทฤดูกาลในรายการนี้ ในเกมดังกล่าวทางดาวิด นุนเยส หัวหอกทีมชาติอุรุกวัยของเราก็ได้รับความไว้วางใจจากทางอาร์เนอร์ สล็อตนายใหญ่ดัชแมนให้ออกสตาร์ทเป็น 11 ผู้เล่นตัวจริงในตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้า แต่แม้ว่าเขาจะไม่สามารถทำประตูให้กับทีมของเราได้ และถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามไปในนาทีที่ 68 ของการแข่งขัน ก่อนที่คนที่ลงมาทำหน้าที่แทนเขาอย่างกักโปจะเป็นผู้ทำประตูปิดกรอบให้กับทีมของเราได้อีกด้วย จนทำให้มันมีแฟนบอลบางส่วนเข้าไปแซวผลงานของตัวนูนเยสเองหลังเกมด้วยซ้ำไป แต่เขาเองก็มีการโชว์ลีลาลงในสื่อสังคมออนไลน์ด้วยการโพสต์เซตภาพของเจ้าตัวที่ลงเล่นเกมดังกล่าวถึง 4 ภาพรวด โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีการแซวนักเตะของทางเรอัลมาดริดอย่างทางเอดูอาร์โด คามาวินกาด้วยการโพสต์ภาพของตัวเขาที่สามารถจะเบียดเอาชนะคามาวินกาไปได้อย่างชัดเจน ซึ่งเป็นการตอกย้ำให้เห็นถึงความแข็งแกร่งในด้านร่างกายของเขานอกจากนี้เจ้าตัวเองก็ยังมีโพสต์แคปชั่นประกอบภาพดังกล่าวเอาไว้ด้วยว่า ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ภูมิใจในความพยายามของเพื่อนร่วมทีมและสำนึกบุญคุณในพลังงานที่ล้นเหลือจากแฟนบอลของเรานะ นูนเยสโพสต์ลงใน IG ของเขาและมีการปิดท้ายด้วยรูปอิโมจิเป็นรูปกำปั้นชกไปข้างหน้า ไหนๆก็เปิดประเด็นมาด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับเกมการแข่งขันกับทางเรอัลมาดริดกันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ผมจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูประเด็นที่กลายมาเป็นเรื่องปวดเศียรเวียนเกล้าให้กับทีมของเรามากที่สุดเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือปัญหาอาการบาดเจ็บของนักเตะภายในทีมของเรานั่นเอง หลังจากก่อนหน้านี้มันก็เริ่มจะมีนักเตะจากทีมชุดใหญ่ที่สลัดอาการบาดเจ็บกลับมาลงฝึกซ้อมให้กับทีมของเราได้แล้วแต่เราก็ต้องมาสังเวยนักเตะที่ได้รับบาดเจ็บใหม่ไปอีกถึง2คนในเกมการแข่งขันกับทางเรอัลมาดริดดังกล่าวข้างต้น นั่นก็คือในรายของทางครอนอร์แบดลีย์ที่มาได้รับบาดเจ็บที่บริเวณแฮมสตริงและถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามไปในนาทีที่ 87 ของการแข่งขัน ขณะเดียวกันอีกหนึ่งคนที่ได้รับบาดเจ็บตามมาก็คือทางอิบราฮิมาโคนาเต้ปะกหลังทีมชาติฝรั่งเศสของเราที่เขาต้องมีทีมแพทย์ของสโมสรลงไปดูอาการหลังจากสิ้นเสียงนกหวีดยาวของกรรมการและการที่เจ้าตัวเดินจากสนามออกมาแบบกระโผลกกระเผลกเช่นนั้นก็สร้างความเป็นกังวลใจให้กับแฟนบอลหลายท่าน ทั้งนี้ก่อนเกมที่เรามีโปรแกรมนัดสำคัญจะต้องลงสนามที่แอนฟิลด์อีกครั้งแต่ในหนนี้เป็นการแข่งขันในศึกซุปเปอร์บิ๊กแมตช์ของพรีเมียร์ลีกประจำฤดูกาลนี้เลยก็ว่าได้ในการรับมือกับทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้คู่แข่งแย่งแชมป์โดยตรงของเรา ตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตนายใหญ่ดัชแมนก็มีการออกมาให้สัมภาษณ์ระหว่างงานแถลงข่าวก่อนเกมดังกล่าวและส่วนหนึ่งนั้นเขาก็มีการพูดถึงอาการบาดเจ็บของทั้งโคนาเต้และแบรดลีย์ว่ามันเป็นเช่นไรกันบ้าง ในตอนนี้พวกเขาทั้งสองคนยังเข้ารับการประเมินอาการอยู่นะสล็อตกล่าว มันยากที่จะบอกได้ว่าอาการบาดเจ็บของพวกเขาเป็นอย่างไรหลังจากเพิ่งได้รับมันมาเพียงไม่นานดังนั้นเรายังคงต้องรอและมาดูกัน มันเป็นสัญญาณที่ไม่ดีเสมออยู่แล้วนะเมื่อเราต้องเปลี่ยนตัวนักเตะออกมาครอนอต้องถูกเปลี่ยนตัวออกและตัวของอิบรูเองก็ไม่ได้เดินออกจากสนามอย่างที่เขาควรจะเป็นหลังจากผ่านเกมที่สุดยอดมา อันที่จริงแล้วเขาควรจะได้เดินเดินไปรอบสนามและมีการปรบมือให้กับแฟนบอลแต่โชคร้ายที่เขาไม่สามารถที่จะทำเช่นนั้นได้ดังนั้นมันไม่ใช่สัญญาณที่ดีเลย ในตอนนี้มันเพิ่งจะผ่านเกมมาได้เพียงแค่ไม่นานและผมก็เพิ่งกลับออกมาจากสนามซ้อมดังนั้นผมยังบอกพวกคุณไม่ได้แบบแน่ชัดว่าพวกเขาจะต้องใช้เวลาในการพักฟื้นยาวนานขนาดไหนกัน ไหนๆก็พูดถึงประเด็นปัญหาเรื่องอาการบาดเจ็บของนักเตะภายในทีมของเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงอยู่กับเรื่องนี้อีกเช่นเดียวกัน แต่ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูข่าวเจาะลึกจากสื่อมวลชนกันบ้างว่าพวกเขามีการประเมินอาการบาดเจ็บเหล่านี้อย่างไร โดยเฉพาะอย่างยิ่งในรายของทางอิบราฮิมาโคนาเต้เมื่อทางเลวิสสตีลนักข่าวสายหงส์คนดังจากทางเดลี่เมลสื่อชื่อดังจากประเทศอังกฤษได้ออกมายืนยันเลยว่าเจ้าตัวจะพลาดการลงสนามเจอกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเกมวันอาทิตย์นี้ค่อนข้างจะแน่แต่ก็ยังมีโชคดีในข่าวร้ายเมื่อเขาไม่ได้รับบาดเจ็บหนักและคงจะใช้เวลาในการพักรักษาตัวเพียงไม่กี่วันก่อนที่จะสามารถกลับมาช่วยทีมของทางอาร์เนอร์สล็อตได้อีกครั้ง อิบราฮิมาโคนาเต้เป็นนักเตะคนหนึ่งที่เป็นข้อสงสัยกันว่าเขาจะสามารถลงสนามเผชิญหน้ากับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้หรือไม่อย่างไรกัน หลังจากเขาเพิ่งจะเดินออกจากสนามมาแบบกระโผลกกระเพกเช่นนั้นนะ สตีลกล่าว แต่แม้กระนั้นมันก็เป็นที่เชื่อกันว่าดาวเตะเฟรนช์แมนเองน่าจะหลีกเลี่ยงปัญหาอาการบาดเจ็บหนักในครั้งนี้ไปได้ ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ เราก็จะมาเจาะลึกกับอาการบาดเจ็บของอีกหนึ่งผู้เล่นของทีมเราอย่างทางครอนอร์แบดลีย์กันบ้างดีกว่าว่าสื่อมวลชนมีการให้ข่าวในประเด็นนี้อย่างไรกัน อย่างที่ได้บอกไปแล้วว่าเขาถึงขั้นที่ต้องถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามมาในช่วงท้ายเกม และเป็นทางโจโกเมสดาวเตะสารพัดประโยชน์ของทีมเราที่ถูกส่งลงไปทำหน้าที่แทนเขาในเกมดังกล่าวข้างต้น ล่าสุดตัวของทางพอล จอยส์เหยี่ยวข่าวสายหงส์คนดังที่ปัจจุบันทำงานให้กับทาง The Times สำนักข่าวเชื่อถือได้ของประเทศอังกฤษ ก็เป็นคนออกมารายงานข่าวนี้โดยตรงเลยว่า นอกจากทางแบรดลีย์จะไม่สามารถรับมือกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ในคืนวันอาทิตย์นี้ได้แล้ว เราอาจจะไม่ได้เห็นเขาลงสนามช่วยทีมของเราไปพักหนึ่งเลย ซึ่งจะทำให้เจ้าตัวพลาดการลงสนามในเกมสำคัญหลายต่อหลายนัดสำหรับทีมของเราในช่วงปลายปีนี้ ลิเวอร์พูลรู้สึกเป็นกังวลเกี่ยวกับทางครอนอร์แบดลีย์ว่าเขาอาจจะพลาดการลงสนามหลายเกมในฤดูกาลนี้ หลังจากได้รับปัญหาอาการบาดเจ็บที่บริเวณแฮมสตริงในชัยชนะเหนือทางเรอัลมาดริดนะ จอยส์กล่าว สิ่งที่น่าเป็นกังวลใจมากกว่านั้นสำหรับทางอาร์เนอร์สล็อตเฮดโค้ชของลิเวอร์พูลก็คือ แล้วสรุปตัวของแบดลีย์นั้นจะต้องพลาดการลงสนามไปกี่เกมกันแน่ หลังจากเขาเพิ่งจะโชว์ให้เห็นถึงการเข้าสกัดบอลใส่คริยงเอ็มปาเป้ได้แบบเนียนตาเหลือเกินในเกมที่แอนฟิลด์ ลิเวอร์พูลจะต้องลงสนามถึง 9 นัดในช่วงเวลาเพียง 28 วันสำหรับเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้ และการขาดหายไปของแบดลีย์ก็ได้รับการคาดหมายว่าจะต้องกินเวลาราว 1 เดือน ซึ่งหมายความว่าเขาก็น่าจะพลาดการลงเล่นในเกมเหล่านั้น นี่มันถือเป็นโชคร้ายทั้งสำหรับสโมสรและตัวของนักเตะเองด้วย หลังจากฟังเรื่องราวเกี่ยวกับปัญหาอาการบาดเจ็บของทางครอนอร์แบดลีย์ที่รู้สึกน่าจะเป็นกังวลใจอย่างยิ่งยวดสำหรับทีมของเรากันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้เรามาดูข่าวดีในเรื่องเหล่านี้กันบ้างดีกว่า อย่างที่เราทราบกันดีว่าในตำแหน่งแบ็คขวานั้นมันมีการแย่งชิงตำแหน่งกันที่ค่อนข้างจะสนุกสนานทีเดียวในช่วงเวลานี้ ระหว่างตัวของทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์และครอนอร์แบดลีย์ดังกล่าวข้างต้น ก่อนหน้านี้ตัวของเทรนต์เองก็มาโชคร้ายได้รับบาดเจ็บไปทำให้ทางแบรดลีย์ได้รับโอกาสลงสนามและฉายแววความโดดเด่นขึ้นมาเช่นนั้น แต่ในตอนนี้เมื่อทางแบรดลีย์มาเป็นฝ่ายได้รับบาดเจ็บกันไปบ้าง มันก็ดูเหมือนว่าพระเจ้ายังเข้าข้างทีมของเราอยู่ เมื่อตัวของเทรนต์เองก็สลัดอาการบาดเจ็บและกลับมาลงฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้แล้วตลอดช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา และมีรายชื่อเป็นตัวสำรองในเกมที่เราพบกับทางเรอัลมาดริดด้วยซ้ำไปแม้ว่าสล็อตจะไม่ได้มีการส่งตัวเขาลงสนามมาสัมผัสยอดยา อย่างไรก็ตามล่าสุดนักข่าวก็เอาประเด็นนี้เข้าไปสอบถามกับตัวของทางนายดัชแมนเลยว่าเมื่อสถานการณ์เกิดการพลิกผันและตัวของทางแบดลีย์ไม่สามารถที่จะลงสนามเผชิญหน้ากับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้นั้นตัวของทางเทรนต์เองจะพร้อมลงสนามในเกมนี้เลยหรือไม่อย่างไรกัน ใช่เลยเขาจะพร้อมลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมนี้ได้นะสล็อตตอบกลับมาแบบสั้นๆแต่ได้ใจความ ซึ่งจากคำตอบดังกล่าวข้างต้นนั่นเองมันก็พอจะทำให้แฟนบอลอย่างเราๆใจชื้นได้ว่าทีมตัวจริงและตัวสำรองของเราสามารถกลับมาทดแทนกันได้แบบไร้รอยต่อพอดิบพอดี ในก็ฟังบทสัมภาษณ์ของทางอาร์เนอร์สล็อตกันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ผมจะขอพาเพื่อนๆมาดูการเปิดใจของตัวเขากันว่าสำหรับการคุมทีมในเวทีพรีเมียร์ลีก เมื่อเขาเพิ่งย้ายจากเอริวิชีลีกมารับงานในแดนผู้ดีเป็นครั้งแรกแถมยังเป็นหนึ่งในงานที่ยากที่สุดของโลกหลังต้องเข้ามาทำงานต่อจากทางเยอร์เก้นคล็อปอดีตกุนซือระดับตำนาน แต่สล็อตเองกลับสามารถทำผลงานในระดับ masterpiece หลังจากนำลิเวอร์พูลของเรารั้งเป็นจ่าฝูงของตารางพรีเมียร์ลีกได้อย่างหล่อๆแถมยังทิ้งห่างแชมป์เก่าอย่างทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ไกลสุดกู่ถึง8คะแนนเข้าให้แล้ว นั่นทำให้ระหว่างการมาให้สัมภาษณ์พิเศษกับทาง Sky Sport ตัวของทางสล็อตเองก็ได้ยอมรับเลยว่ามันมีสิ่งหนึ่งที่ทำให้พรีเมียร์ลีกมีความพิเศษมากกว่าลีกไหนๆนั่นก็คือแฟนบอลที่นี่ สิ่งที่ผมชอบมากที่สุดในประเทศอังกฤษก็คือแฟนบอลและ passion การเชียร์ฟุตบอลที่นี่นะนี่เป็นหนึ่งในสิ่งที่มันมีความแตกต่างมากที่สุดระหว่างลีกอังกฤษกับลีกของประเทศฮอลแลนด์ในบ้านเกิดของผมสล็อตกล่าว โดยเฉพาะอย่างยิ่งแฟนบอลทีมเยือนพวกเขาก็ยังมีที่ทางที่ดีมันมีการบริหารจัดการสนามที่ยอดเยี่ยมมากๆไม่ว่าคุณจะไปลงเล่นที่สนามไหน พวกเขาก็ตามมาเชียร์คุณกันอย่างล้นหลามในทางตรงกันข้ามที่ประเทศฮอลแลนด์มันค่อนข้างจะมีปัญหาในประเด็นเหล่านี้นะเราต้องคอยถามอยู่เสมอว่าแล้วแฟนบอลทีมเยือนจะไปนั่งอยู่ที่จุดไหนและอย่างไรกัน ขอยกตัวอย่างเกมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของฤดูกาลระหว่างการเจอกันของทางอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมกับทางเฟเยนูร์ดรอตเทอร์ดัมเราต้องลงเล่นแบบไม่มีแฟนบอลทีมเยือนด้วยซ้ำไปเพราะตำรวจเข้ามาบอกกับเราว่าพวกเขาไม่สามารถจะอนุญาตให้แฟนบอลเข้าสนามได้นั่งด้วยเหตุผลในด้านความปลอดภัย แต่พรีเมียร์ลีกพวกเขาให้ความเคารพต่อแฟนบอลเป็นอย่างมากนะขอยกตัวอย่างอีกเช่นเดียวกันหากเราต้องไปเยือนทางอาร์เซนอลหรือเชลซี พวกเขาก็สามารถบริหารจัดการได้อย่างยอดเยี่ยมโดยมันไม่มีปัญหาใดๆระหว่างแฟนบอลด้วยกัน นั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้ลีกอังกฤษมีความพิเศษมากกว่าลีกไหนๆแล้วผมก็คิดว่ามันมีหลายต่อหลายเกมเลยนะที่เป็นเกมที่สวยงามมากและแฟนบอลนี่แหละก็คือปัจจัยหลักที่ทำให้มันมีความน่าสนใจขึ้นมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งแฟนบอลของทีมเจ้าบ้าน มันเลยทำให้ผมรู้สึกดีมากๆกับการมาทำงานในลีกนี้นะ เมื่อฟังมุมมองจากคนภายในสโมสรของเราเองกันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เราจะขยับมาดูทัศนะของคู่แข่งโดยตรงกันบ้าง นั่นก็คือในรายของทางโรดี้มิดฟิลด์คนสำคัญของทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่นับตั้งแต่การจากหายไปของเขาเนื่องด้วยปัญหาอาการบาดเจ็บที่บริเวณแฮมสตริงก็ทำให้ซิตี้ของเป๊ปกวาร์ดิโอลานั้นไม่ใช่ทีมเดิมอีกต่อไป พวกเขาสะกดคำว่าชนะไม่เป็นมาถึง 6 เกมติดต่อกันเข้าให้แล้วหลังจากก่อนหน้านี้แพ้มาถึง 5 เกมรวดก่อนจะมาทำได้เพียงแค่เสมอกับทางเฟเยนูร์ดในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกล่าสุด 3-3 ทั้งนั้นที่พวกเขาก็ขึ้นนำไปก่อน 3 ลูกด้วยซ้ำไป นั่นแสดงให้เห็นเลยว่าโรดี้นี่แหละคือจุดเปลี่ยนที่มีความสำคัญอย่างยิ่งและล่าสุดเจ้าตัวก็ออกมายอมรับเลยว่าหนึ่งในทีมที่น่ากลัวมากที่สุดสำหรับเขาก็คือทางลิเวอร์พูลของเราซึ่งเป็นทีมที่เจ้าตัวรับมือได้ยากมากที่สุด หากถามว่าทีมไหนในพรีเมียร์ลีกที่เล่นด้วยยากมากที่สุดย้อนกลับไปในปีแรกที่ผมเพิ่งจะมาอยู่กับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นเป็นอะไรที่เลวร้ายที่สุดเลยนะเพราะเราต้องมาเผชิญหน้ากับลิเวอร์พูลซึ่งเป็นทีมที่น่าเหลือเชื่อมากผมขอย้ำว่าพวกเขาน่าเหลือเชื่อมากๆเลยนะ ผมคิดว่าผมคงต้องพูดแบบนั้นเพราะลิเวอร์พูลคือทีมที่ดีที่สุดเท่าที่ผมเคยเผชิญหน้ามาในเส้นทางอาชีพของผมเองเลยก็ว่าได้ แล้วคนที่อยู่บนจุดสูงสุดของพวกเขาก็คือโมฮัมเหม็ดซาลาห์ผมไม่เคยเห็นนักเตะคนไหนเลยที่เล่นได้แบบนั้นนะ เขามีความเฉียบคมราวกับมีดเขาอาจจะไม่ได้มี skill เหมือนนักเตะอีกหลายๆคนไม่ว่าจะเป็นทางเนย์มาร์หรือวินิซิอุสจูเนียร์หรือนักเตะในลักษณะนั้นแต่ก็อย่างที่ได้บอกไปแล้วว่าหากเราพูดกันเฉพาะในเรื่องของการทำประตูและการทำแอสซิสต์แล้วล่ะก็ซาลาห์นี่แหละคือคนที่มีความเฉียบคมมากที่สุดราวกับใบมีดอย่างไงอย่างนั้น ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของหนึ่งในนักเตะคนสำคัญที่สุดในทีมของเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งในตำแหน่งปะกลังตัวกลาง นั่นจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจากทางเวอร์กิลฟานไดเซ็นเตอร์ฮับพันแกร่งของเรานั่นเอง หลังจากเจ้าตัวเหลือสัญญาผูกมัดกับทีมของเราถึงแค่ช่วงสิ้นสุดการแข่งขันในฤดูกาลนี้เท่านั้นและอยู่ในขั้นตอนของการเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรมาตลอดช่วงเวลาหลายเดือนที่ผ่านมา แต่ว่าล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทาง Anfield Watch สื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะก็มีการเขียนข่าวเจาะพิเศษและยืนยันออกมาเลยว่าในตอนนี้ฟานไดได้ตกลงที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมของเราไปแล้วโดยเหลือแค่เพียงรอการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการเท่านั้น Anfield Watch เข้าใจว่าเวอร์กิลฟานไดจะอยู่กับทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลต่อไปนะพวกเขาระบุ เอเย่นของตัวดาวเตะดัชแมนเพิ่งจะยืนยันเรื่องนี้ออกมา สัญญาปัจจุบันของเขากำลังจะสิ้นสุดลงในเดือนมิถุนายนแต่ทางลิเวอร์พูลเองก็มีการดำเนินการในเบื้องหลังมาโดยตลอดเพื่อที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับเขาแล้วในตอนนี้มันดูเหมือนว่าพวกเขาจะทำมันสำเร็จแล้ว อย่างไรก็ตามเรายังไม่สามารถให้ความเห็นเพิ่มเติมได้ว่าดีลนี้มีการเซ็นสัญญากันไปแล้วหรือไม่แล้วเราก็ยังไม่สามารถที่จะเปิดเผยในเชิงของรายละเอียดได้ด้วย แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือดีลนี้อาจจะมีการเซ็นสัญญากันไปแล้วแม้ว่ามันจะยังคงมีความเป็นไปได้ที่ทางลิเวอร์พูลและทางฟานไดจะรอช่วงเวลาที่เหมาะสมก่อนจะมีการประกาศเรื่องนี้ออกมาอย่างเป็นทางการ ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่ทาง Anfield Watch มีการรายงานข่าวกันออกมาแต่ในที่นี้เราก็ต้องรอคอยการประกาศอย่างเป็นทางการของสโมสรตามมาอีกครั้งว่าสิ่งที่พวกเขามีการกล่าวอ้างดังกล่าวข้างต้นนั้นมันจะเป็นข้อเท็จจริงหรือไม่อย่างไรกัน เมื่อพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของทางเวอร์กิลฟานไดกันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้พ่อแม่จะขอพาเพื่อนๆมาดูการไปให้สัมภาษณ์ของตัวนักเตะเองเกี่ยวกับเรื่องนี้กันบ้าง เมื่อมันมีกระแสข่าวออกมาเช่นนั้นจึงทำให้นักข่าวมีการเอาประเด็นนี้ไปจ่อไมค์สอบถามตัวของทางฟานไดเลยว่ามันมีข้อเท็จจริงมากน้อยเพียงใดกันแต่ตัวของทางฟานไดเองก็ยังเลี่ยงที่จะตอบคำถามเหล่านั้นและขอยืนยันแค่ว่าเขาจะโฟกัสอย่างเต็มที่กับการแข่งขันนัดต่อไปของทีมเราที่กำลังจะต้องเผชิญหน้ากับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ในช่วงสุดสัปดาห์นี้ นี่พวกคุณถามผมแบบตรงๆอย่างนั้นเลยเหรอโดยปกติแล้วจะไม่มีใครมาถามผมตรงขนาดนั้นนะฟานไดกล่าว แต่ฟังนะในตอนนี้เราอยู่ในช่วงเวลาที่ผมยังไม่สามารถที่จะพูดอะไรออกมาได้มันมีอย่างเดียวที่ผมสามารถบอกได้ก็คือผมยังคงมีสมาธิเต็มที่กับเกมกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นัดจากนี้ไป อย่างไรก็ตามนักข่าวก็ยังไม่ลดละความพยายามและมีการแย้มไปเลยว่าทางเรอัลมาดริดเองก็กำลังมองหาปะกหลังตัวกลางคนใหม่อยู่ในตลาดซื้อขายนักเตะนะหลังจากพวกเขาเจอปัญหาอาการบาดเจ็บตามเล่นงานอยู่ซึ่งในประเด็นนี้ฟานไดก็ได้ตอบว่า พวกเขาหากองหลังอยู่หรอผมไม่เห็นรู้เลยนะแต่พวกเขามีทางอันโตนิโอลูดิเกอร์อยู่ที่นั่นแล้วใช่ไหมล่ะ จากนั้นมาถูกถามจี้ต่อไปอีกว่าแล้วการย้ายไปอยู่กับทางเรอัลมาดริดในช่วงซัมเมอร์นี้พอจะมีความเป็นไปได้ไหมฟานไดก็ตอบว่า ในซัมเมอร์เหรอก็อย่างที่ผมได้บอกกับคุณไปแล้วเมื่อสักครู่นี้ว่าสิ่งที่ผมโฟกัสอยู่ในตอนนี้ก็คือทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นะ แล้วผมเองก็ยังคงมีสมาธิเต็มที่อยู่กับทางลิเวอร์พูลผมไม่มีเรื่องอะไรที่จะพูดมากกว่านี้อีกแล้วเกี่ยวกับเรื่องอนาคตของผม แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ